แก้แค้นคนที่เกลียดเราด้วยการทำตัวเราให้มีความสุข เขาคงแกล้งไม่สนุก ถ้าเรายังมีความสุขในขณะที่เขายั่วให้โกรธ เห็นน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบัว ก็ได้ข้อคิดว่าน้ำเป็นอิสระ จากใบบัว ใบบัวก็ไม่ติดน้ำ น้ำก็ไม่ติดใบบัว คนที่ยั่วให้เราโกรธ เขาอยากให้เราตกนรกทั้งเป็น ตกนรกก่อนตาย แต่เราก็ไม่สะดวกไม่ว่างที่จะตกนรกให้เขาด้วย เราก็มีความสุขเหมือนน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบัว ไม่ยั่วแล้วก็ไม่เต้น ทั้งคนยั่วคนโกรธ ก็ไม่สนุกและการยั่วก็จะน้อยลง แก้แค้นคนที่เกลียดเราด้วยการทำตัวเราให้มีความสุข คือแก้ความแค้นออกจากใจ แก้ความแค้นออกจากใจเสีย จะได้เป็นอิสระแบบนี้ แต่ถ้าไปผูกความแค้นไว้ น้ำก็ติดใบบัว ใบบัวก็ติดน้ำ ก็คงไม่มีภาพของน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบัวสวยๆแบบนี้ วันนี้ถ้าหากว่าอยากจะไปยั่วใคร ให้หยุดการยั่วชีวิตจะได้แก้ออกจากความแค้นในใจของตัวเอง และคนที่โดนยั่ว ก็ไม่ไปผูกแค้นผูกโกรธ ชีวิตก็จะได้เป็นอิสระจากใจของตัวเอง สรุปแล้ว จบที่เราแล้วเบาที่สุด จบที่ใจเราเอง เบากว่าอะไรเยอะเลย วันนี้ก็ขอเป็นข้อคิดกับน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบัว ขอเจริญพร